โอ้ย สวัสดีจ้า ไปซื้อกับข้าวมาวันนี้หมดไป หกร้อย <coughs> หกร้อย มาดูซิว่าได้อะไรบ้างหกร้อย เดี๋ยวนี้ ร้อยหนึ่งนี่ มองไม่เห็นอะไรเลย ของมันแพง กล้วย กล้วยฉาบ ซื้อมาไว้ ยามหิว อยากกินหวานๆ แป้งข้าวเหนียว ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแป้งข้าวเหนียว น้ำนมนี่เขาแถม น้ำตาล น้ำตาล ขิง ขิง พี่เขาแถมมาให้ กล้วย กล้วยฉาบเหมือนกันเลย ซื้อมาไว้ อัน บางทีน้องขวัญเขากินด้วย แม่ด้วย น้องด้วย น้องขวัญด้วย ก็หนังหมู อันนี้หนังหมูที่หั่นแล้ว พี่ก็ พี่ก็เลยเอามาถุงหนึ่งสามสิบห้า ถั่ว ถั่วเหลือง จะเอามาไว้ทำขนม หัดทำ แล้วก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยว เห็น พี่คนไทยเขาบอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้มันเหนียวนุ่ม ก็เลยซื้อมา ไว้ หนังหมู ซื้อหนังหมูมาสองกิโล ถุงละหนึ่งกิโล เอ้ยถุงละ หนึ่งกิโลหรือไง สองกิโลอ่ะ ซื้อมาสองถุง สองแพ็ค อันนี้ก็ หนังหมูเหมือนกัน เพราะว่าพินจะเอามาทำ อันนี้เขาจะหั่นมาแบบ ชนิดบางอ่ะ พินจะเอามาทำไอ้นี่ ทำแหนม ไม่กิน เราซื้อเขาไม่ไหว มันแพงโพด ของแต่ละอย่าง อันไหนเขาทำเป็นก็ทำกิน โอ้ มะเขือ เขาบอกกิโลหนึ่งใช่ป่ะ แค่นี้แหละหมดกิโล กิโล เก้าสิบห้า แค่นี้แหละ ของ หมดไปตั้งหกร้อย หกร้อยพอดีเป๊ะไม่มีขาดไม่มีเกิน เดี๋ยวพินจะเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนเพราะว่า หนังหมูนี่พินก็จะไว้ให้มันละลาย แล้วพินก็จะหั่นต้มหั่นต้มแล้วก็มาหั่น นะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะนั่นเอาแต่หนังหมูที่หั่นแล้วก็จะใส่ตู้แข็งไว้ก่อน เดี๋ยวพินค่อยคิดทำพักพักก่อนเพราะว่าไปซื้อของมาเมื่อยเมื่อย เพราะรถมันนานมา มันไม่เหมือนวันธรรมดา เสาร์อาทิตย์ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะจะพักก่อนแล้วค่อยมาจัดแจงทำของพวกนี้เนาะ อืมของมีแค่นี้แหละไม่ได้เยอะเดี๋ยวว่าไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรหรอกแต่ก่อนนี้หกร้อยหิ้วตัวเอียงเลยทุกวันเนี่ยหกร้อยหิ้วตัวปิ๋วเลย งั้นก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ งั้นก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย